สลามจริยะ คือ monster ธรรมดาชั้น ยี่สิบหก ค่ะ
ไม่จริงน่าแข็งแกร่งขนาดนั้นเป็นแค่ monster ธรรมดาเหรอ ถ้างั้นแหลม monster ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าไปอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวเข้า ใครก็ได้มาช่วยที ช่วยพวกพ้องของฉันด้วย พอ family ของพวกเราพยายามจัดการตาริยะจากนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนต้องถูกฆ่าแน่ โดยแล้ว monster ชั้นที่ ยี่สิบหก สลามสุดต้าน
อย่า
เอมิลี่
ฉันจะหยุดไว้ให้เองค่ะ คุณจะตามไปรักษาทุกคนเถอะค่ะ
เออเข้าใจแล้ว เซเลสสนับสนุนเอมิลี่ที
ค่ะ
ฉันก็จะรีบตามไปสมทบด้วย และเราประโยชน์จากนั้นมันเลวร้ายมาก พวกนายทำอะไรไม่ได้หรอก อะไรนะ
คุณเดียตา
เอมิลี่
คุณเดียตาไฟไม่ได้ผลเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเอมิลี่คงจะ
ปล่อย เอมิลี่ซะ ไม่ไหวหรอก แค่มือเปล่าจะทำอะไรเจ้านั่นได้ โอ้ไหวสิ โอ้ปล่อยออกไปด้วย เอส ที อาร์ เอส ได้ อย่า สลามลุต้านเหรอ หมอนั่นพลังอะไรกันเนี่ย เอาไปกินซะ ยิงปืนระยะประชิด ถ้าเป็นกระสุนธรรมดายิงไม่เข้า
คุณเดียตาข้างบน ลุสตานมันตัวนี้การเคลื่อนไหวอะไรกันเนี่ย
ถ้าทางนั้นตั้งใจอย่างนั้นทางนี้ก็ต้องขอหยุดการเคลื่อนไหวด้วยกระสุนยับยั้งล่ะ ดีละทางนี้การเคลื่อนไหวก็ อะไรกันกระสุนยับยั้งได้แค่ไม่กี่วิ ความยืดหยุ่นที่ผิดปกตินี่ เปลี่ยนแปลงร่างกายใช้ความยืดหยุ่นเพื่อโจมตี ยิ่งกว่าอะไรทำให้คอนข่อยไม่งอได้ กับพลังเหนือมนุษย์ที่ฉีกกระชากกระสุนยับยั้งสมแล้วที่เป็นราชาสลามแต่ว่าถ้าหยุดการเคลื่อนไหวได้ไม่กี่วิก็หยุด speed ด้วยกระสุนยับยั้ง ในช่วงนั้นก็ยิงด้วยสิ่งนี้กระสุนธรรมดาบวกกระสุนธรรมดาก็ทำให้เกิดกระสุนฟิวชั่น ที่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็เจาะทะลวงได้ กระสุนเจาะทะลวง ใส่กระสุนธรรมดาในซองกระสุนเพื่อที่จะได้ยิงกระสุนเจาะทะลวงทั้งหมด
สุดยอดทั้งที่กระสุนธรรมดาหรือไฟของฉันยังสร้างรอยขีดข่วนไม่ได้แท้ๆเผลอแป๊บเดียวมีรูอยู่ทั่วตัวเลยค่ะ แต่ว่า
บาจริงไม่มีท่าที่จะหยุดเลย คงคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คิดสินะท่านราชา เติมกระสุนใหม่ทันทีด้วย อี จี ไอ เอส ใส่กระสุนยับยั้งแค่หนึ่งนัด และที่เหลือคือ combo กระสุนเจาะทะลวงทั้งหมด จนกว่าจะล้มแกได้ไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็จะยิงซ้ำไปเรื่อยๆ โอ้ยา เป็นไงล่ะอย่างที่คิด แกเองก็มีขีดจำกัดไม่ใช่หรือไง โล่งอกไปที การปราบปรามสลามสุดต้านประสบความสำเร็จ เสียกระสุนธรรมดากับกระสุนยับยั้งไปพอสมควรเลยฮะ จบแล้วที่เป็น monster ชั้นที่ ยี่สิบหก เฮ้ออะงั้นเหรอ พอฉันเป็นคนล้มมอนข้างดอกมอนข้างก็เลยออกมา ดอกมอนข้างของแลมอนถึงจะดูธรรมดาแต่คงมีผลพิเศษอะไรสินะ แต่ว่าเอาไว้ตรวจสอบทีหลัง ยังไงตอนนี้ต้องหาวิธีทำให้ความวุ่นวายของมอนข้างจบลงก่อน ทางนี้โอเค
รถเข็นกับสัมภาระทางเราจะเก็บไว้ให้เองค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ
ขอบคุณนะ ดีละมอนข้างตัวอื่นที่นี่ก็จัดการหมดแล้วความวุ่นวายของมอนข้างในไซโคตอนนี้ก็สงบลงแล้วด้วย
คุณเดียวตะ
เหิม
ที่เหลือสำหรับพวกเราคือสิ่งที่เปรียบดังเส้นชีวิตสำหรับเลียวตาแฟมิลี่ ปัญหาที่ว่าค้อนของเอมิลี่งอนะ
ใช้มาตั้งแต่ก่อนที่จะได้เจอกับฉันเลยสินะ ศัตรูแข็งแกร่งกว่าที่ผ่านมานี่นะในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วเหรอ
ค่ะ ต่อสู้ด้วยกันมาตลอดเลย รู้สึกเสียใจนิดหน่อยค่ะ เอมิลี่
เอมิลี่ ดีละไปซื้อค้อนที่สุดยอดในพื้นที่นี้ให้เอมิลี่กันเถอะไซเลสมีข้อมูลอะไรไหมงบไม่จำกัด
ร้านขายอาวุธใกล้ๆนี้มีแต่ค้อนธรรมดาห้าร้อยไพโลอยู่ค่ะ คิดว่านั้นน่าจะใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวสิพูดอะไรกันคะ แบบนั้นมันสิ้นเปลืองเกินไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่งออีกด้านให้มันตรงแบบนี้ สมกับเป็นเอมิลี่ตัดใจทิ้งทันทีเลยสินะคะ ก็พอไม่ว่าจะดูยังไงมันก็ไม่แข็งแกร่งพอสำหรับเอมิลี่ในตอนนี้นี่เนาะ
ไม่ต้องห่วงนะ เพราะอันต่อไปของเอมิลี่จะซื้อที่ทนพลังแบบสุดๆจนไม่แพ้แม้กระทั่งกอริลลาเลย
เฮ้อนี่เป็นอุบัติเหตุค่ะ ของแพงแบบนั้นยังไงก็รับไม่ได้หรอกค่ะ
เอมิลี่ พวกเราคือ family ไงล่ะ เอมิลี่พยายามเพื่อทุกคนอยู่ตลอด ให้พวกเราเตรียมอาวุธใหม่เพื่อครอบครัวได้หรือเปล่า
เออขอร้องละ ขอร้องละเอมิลี่
ว่าไงแหละเอา เพราะความแข็งแกร่งของเอมิลี่ก็คือความแข็งแกร่งของ family ไง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชัยโยถ้างั้นตั้งแต่พรุ่งนี้หาเงินให้เยอะๆกันเถอะ สำหรับวันนี้ตอนนี้ไปร้านรับซื้อขอโทษนะครับ ต้องขออภัยที่จู่ๆส่งเสียงทักทายกระทันหันนะครับก็ผมคือพ่อค้าวุฒิสมิธครับท่านเลียวตาแฟมิลี่พอจะมีเวลาสักครู่ไหมครับ พ่อค้าวุฒิครับกับผมได้เฝ้ามองการต่อสู้ของพวกท่านตั้งแต่ต้นจนจบครับ กับผมรู้สึกประทับใจมากครับถ้าเป็น family ที่แข็งแกร่งและงดงามอะไรอย่างนี้เพราะอย่างนั้นกับผมเลยมีข้อเสนออย่างหนึ่งครับ ค้อนใหม่ของท่านเอมิลี่ได้โปรดให้ทางเราจัดหาให้ได้หรือเปล่าครับ
อะ ข้อเสนอเนี่ยหรือว่า
ครับท่านผู้ใช้เวททางนั้นเหมือนจะรู้สึกตัวแล้วสินะครับ นั่นสินะครับ จะขอพูดตรงๆเลยแล้วกันครับ ตอนนี้นางฟ้าสุดแกร่งแห่ง family สุดฮอตกำลังชื่นชอบสุดๆด้วย ถ้าใช้กรณีคุณก็จะเป็นเหมือนกับนางฟ้าสุดแกร่งก็ได้ด้วยคำโฆษณานี้ต้องทำให้มีคนอยากได้จนของกับผมขาดตลาดแน่นอนเลยครับ อันนี้ขายหมดแล้วครับขอนี้มีแค่เจ้าเดียวในตลาดครับยอดขายเพิ่มขึ้นตามที่ตั้งเป้าภายในหนึ่งปีครับ อย่างนี้นี่เองเหมือนกับสปอนเซอร์ของพวกนักกีฬาสินะ
แต่ว่าทำไมต้องให้ฉันเป็นป้ายโฆษณาด้วยล่ะคะ
แน่นอนว่าไม่มีอะไรเสียหายครับ เขาจะต้องเป็นข้อมูลระดับสูงที่พัฒนาขึ้นมาจากการรับฟังความคิดเห็นของท่านเอมิลี่ครับนอกจากนี้ ข้อเสนอนี้แน่นอนว่ามันต้องฟรีอยู่แล้วนะครับ
ขอความกรุณาด้วยค่ะ
เอมิลี่โมเดลที่แข็งแกร่งที่สุดโปรดไว้ใจได้เลยครับ
ตัดสินใจทันทีเลย
พลังดึงดูดของฟรีมันมีมากจนชนะความอายที่ถูกใช้เป็นป้ายโฆษณาเลยสินะ เอาเธอคิดว่าคงดีแล้วล่ะคนใหม่ของเอมิลี่น่าสนุกจังเลยนะกลับมาแล้วแล้ว ทำไมเธอถึงมาอยู่อย่างกับบ้านตัวเองเลยล่ะอีฟ
ก็มารอแครอทของเลเวลต่ำไม่ไหวอีกแล้ว รีบเอามาเร็วๆเข้า ไม่ต้องห่วงนะคะอีฟจัง คนยอตากกลับมาก็ต้องมีแครอทสำหรับอีฟจังด้วยอยู่แล้วค่ะ แครอทของเลเวลต่ำเอมิลี่ทำอาหารเหรอ ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันทุกคนนะคะ
เอ๊ะ วันนี้ถึงจะเกิดมันคลั่งอาละวาดมีอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ดีใจที่จบลงได้อย่างปลอดภัย ทุกคนแข็งแกร่งขึ้น เออ อืม เอาเถอะยังไงก็ ทุกคนหนึ่งวันนี้ขอบคุณสำหรับที่เหนื่อยกันนะ
จะทานแล้วนะคะ
จะทานแล้วนะครับ จบด้วยเบียร์ในหนึ่งวันสุดยอด
ทั้งเนื้ออันนี้ทั้งสลัดมันฝรั่ง อร่อยสุดๆตั้งแต่เคยกินมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะ แครอทชนะ ทุกคนวันนี้ทานเยอะๆแล้วพักผ่อนกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้ ก็มาพยายามด้วยกันอีกค่ะ